จุ่มน้ำปลาร้า น้ำมันกับพริกไป นี่ครับกุ้ง สวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับนายเบนซ์จากช่อง ninebenz channel นะครับวันนี้ครับเราก็อยู่ในครัวเหมือนเดิมนะวันนี้จะมาทำเป็นยำกุ้งดองซีอิ๊วแล้วก็แซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลีนะครับทุกคนนี่ ของเรายังมีอยู่ยังเหลืออยู่นะเต็มตู้เย็นเลยนะครับบอกเลย นี่ กุ้งดองแซลมอนดองของเรานะครับนี่ ยังอยู่นะบอกเลยอีกได้อีกหลายเมนูนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวมาทำยำกัน เปิดไฟก่อน พริกได้ตำไปที่เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ นะครับ ไปเริ่มยำกันเลยมาครับทุกคนมายำกันดีกว่านี่พริกเราที่เราตำไปนะวันนี้จะใส่พริก ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะหลังจากใส่นะครับ พริกลงไปนะแล้วก็ต้องตามด้วยน้ำปลาร้าของเรานะครับเป็นน้ำปลาร้าของนี่ ไม่บอกชื่อ ก็เห็นกันอยู่ หนึ่งช้อนครับ แล้วน้ำปลาร้าต้องปลาร้านิดนึงนี่
เกาหลีเขาใส่ปลาร้าด้วยเหรอ
เฮ้ย เรา อะแดปไง
อะแดปไทยเกาหลี
ไทยเกาหลี นี่จากนั้นก็ตามด้วยน้ำเชื่อม
น้ำเชื่อม
ไปหนึ่งช้อนก่อนนะครับ หวานฉ่ำ จากนั้นก็ตามด้วยปลายี่ห้อนี้อร่อย ใส่ไปหน่อยเพิ่มความหอมนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยมะนาวของเรานะลงไปเลย เน้นเปรี้ยวนะครับเน้นเปรี้ยวแล้วก็เน้นเม็ดนะตามสไตล์ เราคลุกส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ ขอชิมก่อน ก็ได้แล้วนะครับทุกคนกับ น้ำปลาร้าของเราเห็นไหมทำง่ายๆนะครับเดี๋ยวเรามาจัดจานเอาน้ำปลาร้าราด
แซลมอนกุ้งดอง
แซลมอนเนี่ยกุ้งดองคือพูดไม่ได้สักทีเลยแซลมอนเนี่ยกุ้งดองเกาหลีเนี่ยคือมันติดอยู่ตรงปากคือมันไม่ออกมาสักที ไปมาครับทุกคนตอนนี้เรามาจัดจานกันดีกว่าครับนี่ครับกุ้งดองนะครับนี่เป็นกุ้งดองเกาหลีจากโคเรียดองนะอันนี้เป็นแซลมอนดองนะครับนี่จากโคเรียดองเหมือนกันนะทุกคนไปเปิด นี่ครับที่เปิดเขาดีมากดูปึ๊กเปิดนี้ได้เลย นี่ให้ดูกันใกล้ๆฟึบแหกออกมาอย่างนี้ได้เลยครับง่ายมากสะดวกมากนะครับที่สำคัญคือความเป็นพรีเมียมมากเลยนะนี่ครับนี่แซลมอนนะ นี่ ดึงงี้เลยเฟบออกมางี้เลยครับได้เลยง่ายมากแซลมอนชิ้นใหญ่ๆกุ้งครับลงมาเลยนี่500 กรัมนะครับดูกุ้งทุกคนจุกๆเลยโอ้โหน้ำดองสีสันน่ากินมากเลยนี่ครับแซลมอนชิ้นใหญ่ๆเลยดูครับแน่นๆมาลงเลยแซลมอน500 กรัมนะครับ เต็มชามพอดี ดูดิ เป๊ะเลย นี่ครับราดน้ำดองไปโอ้โห น่ากินมากทุกคน มาถึงพระเอกของเราครับทุกคน น้ำปลาร้าของเรานะครับสูตรเข้มข้นนะที่ทำให้ดูกันเมื่อกี้นะ ราดไปอย่างนี้เลย น้ำช่ำๆลงไปเลย ดูกันกี่โมงนะครับคอมเมนต์กันมาเลยนะครับน้ำลายแตกกันแน่นอน มาครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับกุ้งดองเกาหลีนะครับทุกคนนี่ โหให้ดูกัน ชัดๆเลยครับกุ้งดองเกาหลีไซส์ใหญ่ๆนะแล้วก็มีแซลมอนนะครับแซลมอนดองเกาหลีจากร้านโคเรียดองนะครับทุกคน นี่ เป็นไงดูชิ้นเบ้งๆไปเลยครับแจ่มๆเบ้งๆนี่แจ่มมาก อย่างนี้เลยนี่ นะครับ ไป คำแรกจุ่มน้ำปลาร้าลองชิมก่อน อร่อยมากไม่ได้กินนานจัด วันนี้มีแครอทด้วยหวานมาก <coughs> วันนี้มีแคบหมูด้วยนะครับเป็นแคบหมูของร้านผมเองนะแคบหมูไดเบนซ์นะครับทุกคนเนี่ย ถุงใหญ่ๆอย่างนี้เลย ตัดไปโรยไปหน่อย นี่ครับ วางไว้ข้างบน แคบหมูนะครับเป็นชิ้นอย่างนี้เลยนะชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้นะครับนี่ จิ้มไปเลยกับน้ำปลาร้านะครับ กรอบมาก ขาดไม่ได้นะส้มตำ ขนมจีนอะไรถ้ามีแคบหมูนี่แบบจบเลยอร่อยเลย ต่อด้วยกุ้งดอง กรอบสนั่นมาก แซลมอนนะทุกคน ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลย บาย จุ่มน้ำปลาร้า ดีมาก ตามด้วยแคบหมู แซลมอนชิ้นใหญ่มากเลยครับ ใครยังไม่ได้สั่งนะไปลองสั่งกันได้นะครับโคเรียดองนะตอนนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยนะครับไปดูในเพจเขาได้เลยนะโปรโมชั่นดีมากตอนนี้ นี่อย่างนี้เลย กุ้งคู่ไป คำนี้ นะ ไม่ค่อยได้มานั่งทำกินอย่างนี้นะแต่พอมาทำกินก็อร่อยดีเหมือนกันนะเนี่ยนี่ครับกุ้ง แคบหมูนี่จะมีทุกคลิป โอเค <laughs> กิน ได้ทุกคลิป นี่ครับพริกเน้นๆเลยตัวนี้ ไป สองอย่างนี้ก็โลนพอดีนะ อย่างละ500 กรัม แคบหมูกับน้ำปลาร้านี่เป็นอะไรที่เข้ากันมาก รอได้เลยนะครับตัวนี้เป็นตัว test นะแต่ขอบอกว่าดีมากคือ test มาหลายรอบมากนะครับจนตอนนี้เริ่มแล้ว ดีแล้วนะครับ เขียวกรอบวันนี้พรุ่งนี้ยังกรอบเลยอ่ะ <laughs> ผมบอกเลยผมกินไม่หมดหรอก นี่จัดน้องม่อนกับพริกหน่อยครับ น้องม่อนกับพริกไป อันนี้ผักสลัดคอกครับ อร่อยมาก ใช้มือกินแซ่บๆ ที่เด็ดเลย เริ่มเผ็ดแล้วครับ น้องม่อน แคบหมูลงมาอีกครับ อร่อยมาก เข้าน้ำปลาร้ามากครับหมู ครับ ชอบแซลมอนมากๆคือชิ้นมันเท่าหน้าเลย ใหญ่มาก นะครับไปคำโตแซลมอนราดน้ำปลาร้า จมคอมมาก ตามด้วยแครอท มาครับ กุ้งกับแซลมอนครับคำสุดท้ายแล้วทุกคน เผ็ด แล้วก็อิ่ม นะครับ ไป แซ่บมาก ไม่จบเลย ก็พอแค่นี้นะครับทุกคนกับกุ้งดองแซลมอนดองเกาหลีราดน้ำปลาร้านะทุกคน แซ่บมากแล้วก็เร็วๆนี้นะครับทุกคนกับแคบหมูในเบนซ์นะทุกคนนี่ มีทั้งแคบหมู ใบมะกรูดทอดนะครับแล้วก็มีกระเทียมเจียวอยู่ในนี้นะทุกคน มันอร่อยมากกรอบนะครับแล้วก็มีรสชาติไม่เค็มมากจนเกินไปนะทุกคนกินกับน้ำปลาร้ากินกับอะไรก็อร่อยนะครับรอเร็วๆนี้เลยนะ คลิปนี้ไปแล้วนะครับเจอกันอีกที EP หน้านะว่าผมจะมากินอะไรครับสวัสดีครับบ๊ายบาย